หลังสงกรานต์ค่ะจับตาประเด็นร้อนกันต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นตึกสตงถล่มค่ะในกรณีของการตรวจสอบเรื่องของวัสดุก่อสร้างโดยกระทรวงอุตสาหกรรมหรือจะเป็นเรื่องของคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮั้วประมูลเรื่องของการปลอมแปลงลายเซ็นโดย
ครับ อืม
ดีเอส
ครับ
ไอ รวมไปถึงเรื่องของการเก็บกู้ซากอาคารซึ่งท่านผู้ว่าชัชชาติบอกแล้วว่าน่าจะใช้เวลาถึงสิ้นเดือนเมษายนก็จะเคลียร์ออกได้หมดค่ะ
อืม ต้องตามกันต่อนะครับ สถานการณ์หลังจากนี้ นอกจากเรื่องของอาคารสตงแล้วคุณผู้ชมครับ ประเด็นร้อนทางการเมืองก็น่าจับตามากๆครับ การเมืองหลังสงกรานต์ ตอนนี้หลายคนยังพูดถึงเรื่องของ Entertainment Complex นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนี้ตกลงเร่งไม่เร่ง รีบไม่รีบอะไรอย่างไร หลังจากที่เลื่อนวาระออกไปนะฮะ รวมไปถึงการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการของสองผู้นำมาเลเซีย และผู้นำทหารเมียนมาในวันพรุ่งนี้นะฮะ สิบเจ็ด เมษายนตอนนี้หลายฝ่ายกำลังจับตาจะเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยบ้างครับ
เตรียมตัวเลยค่ะหลังสงกรานต์เจอกับข่าวหนักๆกับเราโมโนข่าวเช้าค่ะ
ครับ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด